สวัสดีครับ ก็ วันนี้ก็ยัดพามาดูเรื่องของตัวปรับปรุงค่า Power Factor นะครับ หรือ Reactive Load Compensate นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาแมสออกนะครับ ในที่นี้เราอยู่แค่ คนเดียวนะครับ โอเค ขออนุญาตครับ เพื่อเสียงที่คมชัดมากขึ้น เบื้องต้นนะครับ ผมขออนุญาตพามาดูในส่วนของค่า Power Factor ของหน้าตู้ เอ็ม ดี บี หก ของโรงงานแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ค่า Power Factor เองนะฮะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า เนื่องจากว่าโหลดของโรงงานเป็นระบบ มอเตอร์เยอะนะครับ มีกระแสล้าหลังทำให้เกิดค่า Power Factor ที่อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดห้า โดยประมาณนะครับ ซึ่งตรงนี้เองโหลดลูกค้าเองก็ยังไม่เยอะนะครับ โดยที่ว่าผมให้ดูที่กระแสประมาณ หกร้อย กว่าแอมป์นะครับ ที่ไลน์หนึ่งนะฮะไลน์สองไลน์สามประมาณโดยเฉลี่ยประมาณ หกร้อย ห้าร้อย ปลายๆนะครับทีนี้ผมขออนุญาตกลับไปที่ตัว Power Factor อีกนิดนึงนะครับ ผมจะลังให้เห็นว่า Power Factor อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า เนี่ยหมายความว่าระบบโรงงานนี้นะครับมีเรื่องของ Power Factor ที่ยังค่อนข้าง ต่ำอยู่นิดนึงนะครับ โดยที่ว่าปัจจุบันนี้ลูกค้าเองมีการปรับปรุง นะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ที่เป็นเป็นเรื่องของการปรับปรุงค่าภาพ Power Factor ให้ดีขึ้น เดิมเนี่ยลูกค้าใช้ Cap Bank อยู่ ปัจจุบันมีการเปลี่ยนมาเป็นใช้อุปกรณ์ที่เป็นว่า SVG นะฮะ SVG คือย่อมาจาก StaticVarGenerator นะครับแบรนด์ Sinexcel ซึ่งลูกค้าเองได้มีการติดตั้งไปที่ เอ็ม ดี บี จำนวนหลาย ๆ เอ็ม ดี บี แล้วนะครับ นี่ก็เป็น เอ็ม ดี บี หนึ่ง ที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะครับ ซึ่งถ้าเราจะมาเห็นจากตัว Display ของตัว SVG เนี่ยเราจะเห็นว่า ตัว Power Factor เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นั่นหมายความว่าก็คือสอดคล้องกับตัว Power Factor ของลูกค้าที่อยู่ที่เป็น Power Meter Panel ของ เอ็ม ดี บี นะครับ ซึ่งตัวนี้เรายังยังไม่ได้ on อุปกรณ์ SVG ให้ทำงานนะครับ ยัง off เป็น Standby อยู่คำว่า Standby คือยังเป็นไฟเขียวกระพริบหมายความว่าเครื่อง SVG ยังไม่ได้ on นะครับ ตอนนี้ก็ มีจำนวนทั้งหมด ห้า โมดูลนะครับ โมดูลที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ รวมกันแล้วคือทั้งหมด ห้าร้อย kVAR โมดูลละ หนึ่งร้อย kVAR นะครับ ตรงนี้เราอยากจะให้เห็นว่าจาก label ของตัว SVG เราก็จะเห็นขนาดของตัวโมดูลอยู่ที่ หนึ่งร้อย kVAR นะครับ เป็นระบบ สี่ร้อย โวลต์ สาม เฟส สี่ สาย ตัวนี้ทำงานระบบชดเชยค่า Power Factor เป็นระบบ ลายหนึ่ง สอง สาม แยกอิสระนะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตกลับมาที่ตัว Info นิดนึงนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัว SVG นะครับอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ คือยังไม่ได้ทำงานนะครับ มุม Power Factor อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับของระบบไฟฟ้าอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะทำการ on นะครับให้ SVG ทำงานนะครับ เราก็จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะมีการขยับขึ้นนะครับ มุมนะครับมุม cos theta ตรงนี้อาจจะขยับขึ้นมาที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ที่ตามที่เราตั้งไว้นะครับ อย่างเช่นให้เวลา SVG นะครับประมวลผลนิดนึง หลังจากนั้นก็จะทำงานแบบ real time หรือว่าเป็นการจ่ายกระแสแบบ real time current source ออกไป เราจะเห็นว่าตอนนี้ cos theta อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ แล้วก็ฝั่งโหลดเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับ ตัวตัวฝั่งโหลดหมายความว่าคือถ้าไม่มีอุปกรณ์ SVG มาชดเชยเนี่ยฝั่งโหลดค่า power factor หรือ cos theta อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ แต่ตอนนี้พอมีการจ่ายกระแสหรือว่าตัว SVG ทำงานไปที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ค่า cos theta ที่ดีมากนะก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับกลับกันเราก็มาดูที่ power meter ของลูกค้านะครับเราจะเห็นว่า power factor ของลูกค้าเองเนี่ยนะครับ มันจะ display ให้เราเห็นว่าได้ค่า cos theta หรือค่า power factor อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด นั่นหมายความว่า มันคือค่า power factor ที่ดีมากนะครับทำให้ระบบมีการจ่ายพลังงานของกระแสจากหม้อแปลงที่น้อยลง เพราะว่าตัวเวกเตอร์หรือกระแสกับแรงดันมีการ in phase ที่ดีขึ้น นะครับโอเค ตัวกระแส นะครับขออนุญาตครับ
เป็น bucket
อ่า
bucket gain นะ
อ่า
gain
เดี๋ยวนะ โอเค นะครับสังเกตว่ากระแสเนี่ยเหลือห้าร้อย นะครับสี่ร้อย ห้าร้อยกว่าก็ลงไปกระแสลงไปเยอะพอสมควรจากเดิมที่มันหกร้อยกว่านะครับเกือบเกือบเกือบหกร้อยข้อดีคือการปรับมุม power factor เราก็รู้อยู่แล้วนะครับเป็นการลดกระแสไปในตัวอยู่แล้วหลายเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับตอนนี้กลับมาที่ตัว power factor อีกทีหนึ่ง นะครับในทางไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดทำให้ ศูนย์จุดเก้าเก้า แบบ real time ได้เนี่ยมันทำให้ภาระของหม้อแปลงเนี่ยน้อยลงลด loss ในระบบได้ด้วยก็ที่เราเรียกว่า copper loss หรือ core loss ในตัวระบบเนี่ยก็จะหายไปนะครับเป็นการ cut loss ที่ดีมาก ครับ
ค่า พี เอฟ นิ่งมาก
อ๋อโอเคทีนี้ผมอยากให้เห็นว่าตัวมิเตอร์ของโรงงานเนี่ยมีการแสดงตลอดเวลานั่นหมายความว่าที่เราเห็น ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด นี่คือค่าที่เป็นแบบ real time หรือว่านิ่งมากๆแบบตลอดเวลานะครับนี่ดูจากตัว display เราจะเห็นเลยครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า ทีนี้ถ้าเกิดผมต้องต้องการ off ให้ดูนะครับเราจะเห็นว่า ค่า power factor ของระบบก็จะตกลงมาวิธีการ off ก็ง่ายมากนะครับผมแค่กดปุ่มนะครับ ตัว control ตัวนี้นะครับแล้วก็กดฟังก์ชัน power off นะครับตัวนี้ ศูนย์จุดแปด ลงนะครับเดี๋ยวกลับมาดูได้เลยก็ได้นะครับว่า ตัว power factor ของ เอ็ม ดี บี ตัวนี้เมื่อกี้ตัวเดิมเนี่ยเหลืออยู่ ศูนย์จุดแปดสาม เห็นไหมฮะเราก็จะเห็นว่า ตัว power factor เนี่ยมีการขึ้นลงนะครับดูจากตัวเลขที่มีการขึ้นลงของระบบนะครับแต่แน่ๆคือลงมาจาก ศูนย์จุดเก้าเก้า หรือ ศูนย์จุดแปดสาม นั่นคือค่า factor ที่โรงงานณเวลานี้มีใช้อยู่ที่ค่อนข้าง power factor ข้างข้างต่ำ มาตรฐานการไฟฟ้าเนี่ยคือห้ามต่ำกว่า ศูนย์จุดแปดห้า นะครับแต่ตอนนี้มันอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปดสาม แปดสอง ซึ่งโหลดปัจจุบันอาจจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหม้อแปลงเองนะครับถ้าโหลดมีการใช้มากขึ้น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราปรับ พี เอฟ ได้ดีนั่นหมายความว่ามันก็จะทำให้ ตัว ตัวหม้อแปลงทำงานที่น้อยลงนะครับก็ อ๋อโอเคเดี๋ยวผมให้ดูค่ากระแส อ๋อกระแสขึ้นมาเป็นหกร้อยกว่า นะครับ ลายหนึ่งลายสองลายสามหกร้อยกว่าคือกระแสสูงขึ้น ด้วยมุม power factor ที่มันต่ำลงนะครับก็ขออนุญาตแนะนำนะครับ SVG นะครับอันนี้คือตู้ของ เอ็ม ดี บี หก นะครับอันนี้คือตู้ของ เอ็ม ดี บี ห้า ตอนนี้ติดพร้อมกันสอง เอ็ม ดี บี ก็คือ เอ็ม ดี บี ห้า กับ หก เป็นแยกของตู้ไกลตู้มันนะครับ ติดพร้อมกันจำนวนสอง สอง panel สองโมดูลนะครับ ก็ SVG เป็นอุปกรณ์ที่ทันสมัยขึ้นนะครับ อยู่กับโหลดที่มี harmonic เยอะๆ ได้ดี แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกกับ harmonic ที่สำคัญคือมันจะไม่ขยาย harmonic ขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะว่าตัว cap bank โดยทั่วไปเมื่อมี harmonic on cap bank เนี่ยมันจะมีการขยาย harmonic ที่สูงขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีผลให้ harmonic ของแรงดันเนี่ยขยายสูงขึ้น มีผลกับตัว phase protection นะครับ under voltage หรือแม้กระทั่ง เอ ซี บี เองที่มีการทำงานเนี่ยเกิดอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับ error หรือผิดพลาดก็สั่งให้ เอ ซี บี มีการชิปได้บางครั้งนะครับ เกิดจากการทำงานผิดพลาดของระบบตัว protection ต่างๆนะครับ SVG ก็เลยเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยด้วยราคาที่ปัจจุบันที่ถูกลงมานะครับ สามารถเป็นอุปกรณ์ที่แทนทดแทนอุปกรณ์ cap bank เดิมได้แน่นอนในโอกาสต่อๆไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ